จิต ที่คิดที่จะให้นะคะมันจะเบานะคะจิตที่คิดที่จะเอามันจะหนักอันนี้ก็ได้เป็นสิ่งที่ได้เรียนรู้มานะคะจาก ทั้งการศึกษาและปฏิบัติธรรมะด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของหนังสือนะคะยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรวยนะคะแต่ทีนี้นะคะเราจำเป็นที่จะต้องมี หลักและก็แก่นยึดด้วยค่ะว่าการให้ของเราออกไปนั้นน่ะมันจะต้องไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนครอบครัวเราแล้วก็ไม่เบียดเบียนคนอื่นด้วยแล้วก็มันเป็นการให้ที่อยู่บนความเหมาะสมบนความดีงามนะคะนี่ก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยแล้วก็ต้นแบบนะคะของการให้ที่ดีมากๆของแอมนะคะก็มาตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะคุณแม่ก็โหเป็นที่สุดของการเสียสละเป็นฮีโร่ของบ้านจริงๆแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ดูแลปกป้องทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมาให้แอมจนวันนี้ค่ะดังนี้วันนี้แอมเรียนรู้แล้วก็เติบโตที่จะ เป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นนะคะก็จะ รับช่วงต่อนะคะจะทำต่อนะคะในการที่จะ สืบสานให้คืนกับ พ่อแม่นะคะแล้วก็ วงศาคณาญาติแล้วก็ให้คืนสู่กับสังคมโดยใช้ศักยภาพสูงสุดของเราในแต่ละช่วงค่ะ ก็เรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปนะคะแล้วก็ ก้าวสู่เป้าหมายและความฝันกันค่ะ